จับเข้าไปนะ ขวามืออ่ะ เลื่อนเชือกมากลาง ตอนนี้ปลายยังไม่เท่ากันแล้ว
อ้าวขวา
เอาใหม่
ขวายังไงนะ
เอาใหม่พี่เอาใหม่
พี่รอดเลยนะพี่รอดเลย
ขวา
ข้อแตกต่างของนเรศวรจะใช้เป็นตีเกลียว
มุดขวาขวาทับซ้าย
ของนเรศวรที่เราเรียนมาจะตีเกลียว
จับจับเงี้ยจับเงี้ยใกล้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 ๆตัวเราอย่างเงี้ยเอา
แต่ของญี่ปุ่นเขาจะใช้พี่รอด
ขวา
ต่างกับญี่ปุ่นนี่ไอ้ต่างกับนเรศวรนิดเดียว
คอไก่ไหมพี่หักคอไก่ไหมไม่ต้องหัก
ยังยังยัง
ทับซ้าย ขวาทับซ้ายแล้วก็ ซ้ายขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาใช่ไหม
แต่จริงเขาจะให้ผูกสะโพกนะไม่ได้ผูกท้อง ผูกช่วงกระดูกตรงนี้ ถ้าผูกท้องแล้วมันจะหลวมได้
นี่มันจะ เล่นบอก
ถ้าผูกกระดูกแล้วมันจะแน่น แน่นแน่นแน่น
เอาแบบเยี่ยมไม่ออกเลย
แน่นแต่ไม่ใช่อึดอัดนะแน่นแบบไม่ให้หลวมอ่ะอยู่กับเชิงกราน เสร็จแล้วก็อ้อมมาข้างหลัง เป็นการ
ไม่ไม่ไม่ใช่เลือดพิรอด รถใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขวากับซ้ายซ้ายขวาเนี่ย
เออ ทับมาแล้วดึงขึ้นมาก่อนดึงขึ้นมาก่อนแล้วก็กลับสลับอีกทีนึง
พี่หัดตูด
ช่วงช่วงเชือกข้างหลังให้อยู่ห่างกันสอง สองกำมือระยะระยะเชือกอย่าให้มันออกมามากเกินหรือชิดเกินให้อยู่สองกำมือระยะเนี่ย
จับนิดนึง ขวาทับซ้ายก่อนขวาทับซ้าย ทับไปเลยทับไปเลยดึงไปก่อนมัดทีนึงไปก่อน
บน บนลงล่าง
เนี่ยเดี๋ยวทับไปแล้วก็
ติดเลยครับ
แน่นพอประมาณ
ข้างในฮะเออข้างในเออ เอาเอาสอนตัวนี้เหรอ
เสร็จแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้สูงเอาสอนตัวนี้ให้มันจะสอนตัวนี้
ยัง
เนี่ยสอน
เสร็จแล้วใช้ปลายข้างขวานะครับ
คำดูดิคำเอามือคำดูมันเหมือน
แสดงว่าเมื่อกี้ดึงเชือกผิดไม่เป็นไรอันนี้ คือถ้าใครถนัดซ้ายขวาก็เปลี่ยนข้าง
เอาสอนผู้หญิงเลยเสียวแวบเลยเนี่ย เล่นจบเล่น
อ่าพี่รอด
ก็ผูกพี่รอด พี่รอดพี่รอด
อ๋อจะตัวใหม่เอาพอสอดมานี่มาผูกกับตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่พี่รอดเลย แล้วเส้นเดียวเดินเดียวแล้วเชือกมันเหลือเยอะจังอ่ะ
พอพอตรงนี้เลย
Oh my girl you rock my world สั่นสะเทือนหัวใจเกือบชำรุด Oh my girl you rock my world สบในตาก็ฉันแทบสุด เคยเจอใครที่ร้อนแรงผ่านก็ผ่านมาเยอะพอนาทีที่พบเธอซึมสนิทต้องขอมอบใจเธอมีกระแสไฟเธอเดินเข้ามาช็อตเธอเธอทำให้ใจแทบจอดเกิดปอดเมื่อได้ใกล้อุณหภูมิในร่างกายมันทะยานขึ้นสูงใจความดันไม่สมดุลอัดสูบฉีดจนแทบแตกโอ้ยวงจรในหัวใจเดินเกินคำว่าแม็กสั่นสั่นสั่นแต่ยังสู้แหลกให้แตกไปสักข้างร้อนหัวใจมันร้อนกับเธอเนื้อร้อนแทบทนไม่ไหว